สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ เช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปพลอยใสฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาอัปเดตนะคะ ตัวรถเข้าใหม่นะคะ ใครที่กำลังรออยู่นะคะ Vios หน้าหมูนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน สภาพสวยมากๆ เป็นรถปีเก่าที่เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ มาในระยะทางเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ไม่ค่อยผ่านการใช้งานมาสักเท่าไหร่นะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆ เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน รายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อได้เลย คันนี้นะคะ ใครที่เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แถมได้รับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันอีกด้วยนะคะ ขออภัยเจ้าน้องตูบเดินผ่านนะคะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสภาพคือกริบมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่กำลังรออยู่นะคะ อยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะกำลังดีสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นแบบนี้นะคะ เป็นโฉมหน้า Vios หน้าเดิมนะคะ หรือว่าหน้าหมูนั่นเอง ต่อมานะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนกรสามหนึ่งเจ็ดสองนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะสำหรับโคมไฟหน้านะคะ ก็เป็นโคมไฟหน้าแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นโคมไฟที่ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยแตกงานะคะ สภาพใหม่กิ๊กใสกิ๊กเลยนะคะ เหมือนรถใหม่เลย สภาพโดยรวมนะคะ ถือว่าโอเคเลย ตัวรถไม่เคยกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงเครื่องยนต์นะคะ อันนี้พี่ๆสามารถตรวจสอบได้เลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นของแท้เดิมตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพแม็กนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่อยู่เลยนะคะ สภาพแม็กไม่เก่าเลยนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพดีจริงๆ ได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ไม่แน่ใจว่าได้ยางปีอะไรนะคะ เพราะว่าหาไม่เจอเนาะ น่าจะยางปี สิบเจ็ด สิบแปด นะ ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิด สภาพสะพานยาง โอ้โห ลึกลึกมาก ลึกมากเลยนะคะ แล้วก็โช้คอัพนะคะ อะไหล่นะคะ แท้เดิมทุกชิ้นส่วนเลย โลโก้นะคะ มาครบ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้ ขึ้นมาด้านบนนะคะ เจอกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เพิ่มเติมคันนี้เขาติดคิ้วกันสาดสีน้ำตาลมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นของเดิม Vios นะคะ ชัดเจน กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ ไม่เคยแตกหรือเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มมา มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้ติดสปอยเลอร์ด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดวงไฟท้ายนะคะ เป็นดวงไฟแท้เดิมโรงงานเลย เพิ่มเติมนะคะ ติดในส่วนของเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสองจุด นะคะ ตกแต่งไฟทับทิมด้านล่างสวยงามนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีจริงๆ โลโก้อะไรมาครบเลยนะคะ โลโก้ครบชัดเจน ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะคะ ภายในเป็นสีครีม ไม่รอช้าเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ เปิดมาเลยนะคะ นี่เลยสำหรับภายในนะคะ เป็นสีครีมสีอ่าออกไปทางโทนสีเทาซะมากกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ แผงสวิตช์ควบคุมมีให้ครบนะคะ ไม่มีการลอกไม่มีการหลุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพดีมากนะคะ ภายในนะคะ เราจะเจอในส่วนของกระจกอ่าที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ แบบออโต้แบบไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้นะคะได้มาเป็นพวงมาลัยแบบอ่าไม่ใช่พวงมาลัยได้มาเป็นตัวแอร์นะคะ แบบหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนี่เลยนะคะ เดี๋ยวมาใส่ให้ดู เวลาปิดนะคะ ปิดอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เวลาเปิดนะคะ ก็เปิดใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่สำหรับวางแก้วน้ำแก้วกาแฟให้นะคะ สามารถวางได้สำหรับ สำหรับฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะ หน้าจอแสดงผลจะอยู่ตรงกลางด้านในแบบนี้เลย นี่ หน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบแอร์ที่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ สำหรับตัวเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนัง ของเดิมเลยนะคะ เบาะหนังแท้เดิมโลโก้ชัดเจนเห็นไหม สภาพเบาะนะคะ ไม่ขาดไม่ยับไม่เยินนะคะ สภาพใหม่จริงๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลใช้งานมาได้ดีมากนะคะ คอนโซลด้านบนก็ใหม่สะอาดเลยนี่เลย ต่อมามาดูในส่วนของตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวเปิดฝาท้าย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายนะคะ สภาพพื้นที่ถ้าถามว่ากว้างไหมนะคะ ต้องบอกว่าไม่กว้างแต่ก็ไม่แคบนะคะ เป็นรถที่กระทัดรัดนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไว้ไปขับทำงานนะคะ ขับกลับบ้านไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ ว่องไวกระชับฉับไวนี่เลย ต้องคันนี้เลยนะคะสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่แคบสักเท่าไหร่นะคะ มาพร้อมกับตัวกระเป๋ากระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวของอเนกประสงค์ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงกลางเราสามารถวางแก้วน้ำได้อีกด้วยนี่ อ่า เปิดอุ้ยเปิดยากจัง นี่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ปิดเข้าไป ตัวเบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ โลโก้มาครบนะคะ Vios แล้วก็ไม่ขาดไม่ช้ำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ไปเราไปดูด้านหลังกัน สำหรับพื้นที่เก็บของของเขานะคะ แล้วก็ชุดอะไรยางอะไหล่สำรองต่างๆ จะมีมาให้ไหมนี่เลย โอ้ยเปิดมาต้องบอกเลยว่าพื้นที่เก็บของด้านหลังเขาให้มาได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางก็สามารถเก็บได้ สามสี่ ใบใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันเลยนะคะ ด้านล่างมีอะไรมาให้บ้าง อ่า นี่เลยนะคะสำหรับด้านล่างจะมีที่เก็บนะคะ ชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งจัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ อ่า อุปกรณ์คันนี้มีให้ครบนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครอยากจะเก็บของด้านล่างเพิ่มก็เช่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ นี่เลยหัวน็อตทุกตัวนะคะ อยู่ที่เดิมไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของตัว Vios คันนี้นะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าหากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารถสภาพนี้นะคะ สเปคแบบนี้ราคาแบบนี้ค่อนข้างที่จะไปไวนะคะ อย่างหลายๆคันที่แล้วที่พลอยใส่ลงไปก็วันเดียวก็ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรออยู่รีบตัดสินใจแล้วก็โทรมาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ติดตรงไหนนะคะ เอาปัญหาเข้ามาคุยกันได้นะคะ สามารถ รับฟังได้นะคะ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะคะ ติดตรงไหนบอกกันเลยไม่ต้องอายนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใดๆทั้งสิ้นนะคะพลอยใสรับประกันดูแลให้นะคะสำหรับตัวรถก็รับประกันให้นะคะ วารันตีศูนย์ให้ทุกคันนะคะ เพราะว่าเราเปิดทำการมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วเนาะ ก็รับประกันได้เลยในเรื่องของสภาพตัวรถนะคะ พี่ๆออกไปแล้วนะคะ จะไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจตามมาทีหลังแน่นอน นะคะ ของแถมมีให้ไม่อั้นนะคะ ทั้งบริการฉุกเฉินนะคะ พรบภาษีตรวจตรวจสอบเช็ครถถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ อะไรต่างๆ อันนี้พลอยใสทำให้หมดเลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ อยากได้ฟิล์มด้วยก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวพลอยใสจัดให้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ